ครับช่องธนดลขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ ว้าวพี่น้องผมกับพึ่งมาฮอดบ้านครับตอนนี้เอารถมา เอารถมาแต่งซิ่งครับ <laughs> ครับผม เอารถมาแต่งซิ่งนะพี่น้องเบิ่งเลยพี่เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่รถผมนะครับ เป็นรถคันแรกครับ รถคันแรกนี่มีทะเบียนแล้วนะครับ พี่น้อง มีทะเบียนแล้วนะจ๊ะ นี่ทะเบียน สามศูนย์สองหกห้าหนึ่งนี่ครับรถคันนี้ รถคันแรกนะครับ ที่ผมไปขับมาคันแรกเลย นี่ครับรถคันแรกครับนี่ครับ งวดนี้ต้องมาแล้วพี่น้องรอบนี้ต้องมาแล้ว สองหกห้าหนึ่งครับงวดนี้พี่น้องจัดหนักจัดเต็มได้ อันนี้ไม่ได้บอกหวยนะครับเด้อ อ่าฮะ ก็ พาคนใหม่มารับรถนะครับ อ่า โอเค พาคนใหม่มารับรถ ครับผม นี่ อันนี้ครับ คนขับรถคนใหม่ครับ
โอ้โห
อ่า สัมภาษณ์เลยครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ของ อ่า ซื้อยังครับ
เอกครับ เอก
ชื่อเอก มาแต่ไสครับ
มาแต่สุรินทร์ครับสุรินทร์
สุรินทร์เนาะอำเภอยังครับ
อำเภอโนนนารายณ์ครับ เอกโนนนารายณ์
อำเภอโนนนารายณ์อายุจักปีครับเนี่ย
อายุสี่สิบเอ็ดครับ
อ๋อสี่สิบเอ็ด
ครับผม
อายุสี่สิบเอ็ดปีพี่น้อง อ่า นี่ครับ คนขับคนใหม่ของรถคันนี้นะครับ ให้เพิ่นมาเบิ่งรถเพิ่นเบิ่งรถเบิ่งล่ารถเพิ่น อ่า ให้เพิ่นตรวจเช็คเบิ่ง ครับ แล้วตรงนี้ก็จะให้เพิ่นเอาไว้ใส่ของพวก ไอ้ <coughs> ใส่ของพวก ข้าวสารอาหารแห้งครับไปเทิงครับ อันเอาไว้ข้าวสาร ไอ้พวกนี้ก็จะเอาไว้มองว่าถังน้ำไว้อาบน้ำ ครับ หรือว่า เฮ็ดนี่เฮ็ดเหล้ามาไปแขวนเสื้อเจ้าของ แต่ห้องนี้นี่ผมบอกว่าผมใจเพิ่นนอนครับนี่ อ่า อันนี้เราก็ต้องบอกเขานะครับ เพราะว่าเพิ่นยังบ่ฮู้มาเป็นว่านี่ คือตรงนี้ก็คือว่าตรงนี้จะให้นอนเลยครับ เพราะว่าบนนี้ บนนี้ก็จะให้วางของของ แดนเซอร์ฟังคุณครับ ครับ แต่ว่าเกะพุ่นก็บ่ได้ให้ครับเกะแบตเตอรี่นี่คือเป็นคือจะเก็บของ แต่ตรงเนี้ยพี่เขาจะนอน นะ ก็คือนอนตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงบนนี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะมีแดนเซอร์เขาจะเอาของมาวางหรือว่าจังใดก็เรื่องของเขานี่เล่าตาพายครับ
อ่า โอเค
ครับผมนี่ก็คือที่นอนของพี่เขา ผมมาผมก็นอนตรงนี้แหละเริ่มแรกรถคันนี้มา พอรถคันนู้นมาผมก็เอาคันนู้นเพราะว่าผมต้องทำนี่ก็เจ้าก็ไปเฮ็ดเอา
ครับผมครับ
อ่า
โอเคครับ
นี่แหละครับ พี่น้องก็ให้เพิ่นมาเบิ่งรถเพิ่นเบิ่งล่า
ไปกวาดถูไปรับอูกัน
เนี่ยอันนี้รถคันนี้มีทะเบียนแล้วพี่น้อง รถคันนี้คือให้เพิ่นเช็คเลเจล่าคือ อันนี้ คือคือว่าอ๋อนี่ป้ายทะเบียนนะครับดี ป้ายทะเบียนรถคันนี้เพิ่งมีป้ายทะเบียนครับสามศูนย์สองหกห้าหนึ่งครับ แล้ววันนี้ถามว่าเอารถมาทำอะไรนี่ครับ หม้อน้ำมันหน่อยไหมพี่น้องหม้อน้ำมันเล็กเล็กมันหน่อย เครื่องมันหน่อย เออนี่เป็นอันนี้เป็นเครื่องคอมแอร์นะครับ อันนี้เป็นคอมแอร์ก็เลยก็เลยจะเอาให้มันใหญ่ครับใหญ่ให้มันสูง เนี่ยจะเอาตัวนี้ให้สูงครับอ่าสร้างกำลังเฮ็ดให้อยู่เฮ็ดแล้วก็กลับเลยครับเพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้วครับผมให้เพิ่นเช็ครถเช็คล่าเพิ่นเบิ่งหม้อน้ำหม้อหยังให้เพิ่นย่างเบิ่งรถเพิ่นเลย ครับเดี๋ยวจะได้สอนทีละอย่าง เพราะว่าเครื่องสตาร์ทสองสองรอบครับ ให้เพิ่นเช็คเพิ่นครับเบิ่งนี่ตรงนี้ตรงนั้นก็นี่ครับ ส่วนผมมาเบิ่งหลายแล้วล่ะรถคันนี้มีเครื่องเสียง เครื่องเสียงคาราโอเกะครบชุดเด้อพี่น้อง ให้ดูแลเอา บอกเพิ่นเอาดูแลเอาอ่า
สะอาดด้วยวะสะอาดดูแลดิ
โอ้ยเดี๋ยวผม ตรงนี้ ตรงยาง
เอาออกเลยนี่
นะ
เอาออกเลยเลยมั้ง
เอาออกมาได้ครับ
บ่ผมก็นั่งนะ
ผิดกฎหมายครับ
ฮะ
ผิดกฎหมาย
เอาออกนะ
เออ
มันบังบ่
เราต้องคุยกับพ่อเบิ่งแต่ผมก็อยากให้เอาออก
เดี๋ยวเผื่อเขาย่าง
เพราะว่ามันเดินกีกะ
นี่
แต่ว่าต้องถามพ่อก่อนว่าพ่อไปจดทะเบียน
ถามเพิ่น นี่ถามเพิ่นก่อน
ครับเขาจะออกถามไอ้เรื่องเนี่ยถามพ่อก่อนมันจะออกเอาออกเอาออกได้
ต้องถามเพิ่นแล้วก็เดี๋ยว
เงียนเอารถคันนี้ดีอย่างหนึ่งบ่ต้องไฮดรอลิกปิดจบครับนี่พี่น้องแต่วันนี้วันนี้จะได้เห็นโฉมงามของสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวกลับไปนี่จะติดสติกเกอร์แล้วครับ รอคลิปหน้านะครับ คลิปหน้า คลิปหน้านี้ได้เห็นแน่นอนจ้าอืมเอาลงเลย จะไปบ้านไปเฮ็ดใช่ไหมไม่ตั้งกันละน้องทำให้แล้วครับได้สอนเพิ่นสตาร์ทยังไงยังไงครับอืมทะเบียนนี้พี่น้องคันนี้มีทะเบียนแล้ว เออสองหกห้าหนึ่งไอ้ของผมมันอะไรวะสองสี่ผมสองหกอะไรวะเออของผมทะเบียนยังนอกเนาะเออผมก็จำทะเบียนรถผมบ่ได้งวดนี้ต้องมาเด้อพี่น้องคันนี้ต้องมาแล้วแหละสองหกห้าหนึ่งเนี่ย คันนี้งามแล้วติดโลโก้สาวน้อยใหญ่ๆโอ้ผมยังไม่ได้ติดผ้าม่านผมมืดผมเด้ <coughs> ผ้าม่านติดแล้วแต่เมื่อคืนนี่แต่กระจังหน้าผมยังไม่ได้ติดเลยผมไปซักไว้ <coughs> อืมชื่อเอกนะครับอายุสี่สิบเอ็ดปีครับผมมีลูกสองคนนะครับมีเมียหนึ่งคนครับอันนี้ก็ไม่ได้สัมภาษณ์ยังไรมากมายครับแต่เพิ่นก็บอกมาแล้วครับอันนี้ก็เลยเมื่อกี้ก็เลยเอาสายเกียร์มาว่าจะเปลี่ยนสายเกียร์ใหม่ก็เลยว่าเปลี่ยนใส่ได้อยู่ครับอันแรกก็จะแต่งรอแล้วใส่ท่องามอยู่พี่น้องตอนแรกผมจะใส่ท่อเลยนะครับพี่น้องนี่ท่อยังไงนี่ไหมปื๊ดแต่มันนั่นนี่นี่ท่อสามตอนแหมเอารถมาเฮ็ดท่อได้บ่ครับว่าไอ้ขี้ถ้ามีเวลาผมใส่แน่นอนแหละครับ <laughs> โอ้เหมือนมันบ่มีเวลาครับพี่น้องอย่าว่าจั่งซั้นซี้ไม่มีเวลาครับครับก็อยากใส่ท่องามอีกแล้วครับผมเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่นให้เอกเพิ่นไปเซ็ตเช็ครถเพิ่นให้เบิ่งย่างเบิ่งข้างในไอ้ห้องน้ำไปล็อกไว้เลยเด้อห้องน้ำอ่ะกุญแจไปล็อกไว้เลยเด้อเขาไปล็อกห้องน้ำไว้
เขาล้างมาแล้วป่ะ
เออหรือเจ้าจะเข้าเข้าห้องน้ำก็ได้บ่ว่ากัน
ได้ก็ได้เพื่อมันยัง
เออคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้องแค่นี้นะครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าเป็นคลิปสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์กดติดตามได้ครับขอบคุณครับ